ฮะ ตีกันที่สามเทื่อฮะละมั้ง คันเพื่อนเธอเพื่อนตีทุกคนมันก็จะสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบกูละ เอาคนละสามตุ้ม ตุ้ม โอ้ พระท่านลาวันสามครั้งนะครับ ท่านรองครับท่านรอง
แสดงความยิ่งใหญ่ของคนพวนยี่สิบห้าจังหวัดสี่สิบเจ็ดชมรม
อ่าครับบันทึกภาพครับด้วยได้เริ่มขึ้นณบัดนี้ ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณโอ้ เออ มอบเพื่อท่านพลโทวิรพัฒน์สมการ ท่านพลโทวิรพัฒน์สมการนะครับ ส่งให้พระท่านคำพันธ์อันลาวัน เอกอัครราชทูต วิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อที่จะมอบให้กับประธานชมรมไทยพวน จังหวัดนครนายกครับผม ซาซานะครับซาซา ซาซานะครับบ่ต้องฟาวเด้ออายเด้อบ่ต้องฟาว บ่ต้องฟาวเด้อ พิธีต้อนรับธง จากพระท่านคำพันธ์อาละวัน
สวยงามนะคะ สวยงามมากเลยเนาะ
อีกทั้งกระอามสลักได้ก็สวยงามสลัก ยังมีลานรักปลูกทุเรียนหน้าเวียนมาชม
สิ่งมีค่ามากมายขอเชิญชวนไปเที่ยวกันเถิดเอ่ยเชิญชวนไปเที่ยวกันเถิดเอ่ย อันจปร ก่อเกิดวิชาทหาร เจ้าพ่อขุนด่านต้านภัยให้เราทุกคน
สวยงามนะคะน่ารักทุกท่านเลยนะคะ
เมืองโบราณใหญ่
ผู้ที่รำอยู่หน้าเวทีเนาะ
อยู่ดงละครสอนคุณ
ก็อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ
ให้ชวนให้ชมให้สมเป็นมรดกไทย
ทุกท่านแข็งแรง
นครนายกเมืองมรดกของไทยล้วนสิ่งมีค่ามากมายขอเชิญชวนไปเที่ยวกันเถิดเอ่ยเชิญชวนไปเที่ยวกันเถิดเอ่ย ผลหมากรากไม้หลากหลายขึ้นชื่อลือชา มะปรางหวานโอชาเงาะทุเรียนก็อร่อยล้ำเหลือ
มังคุดมะยงชิด ลิ้มแล้วจะติดใจไม่เบื่อ ยังมีที่เหลือเหนือคำจะกล่าวหมดเอ่ย
เชิญพี่น้องไทย ไปเที่ยวกันเถิดเอ่ย ประเพณีไทย สืบสานไปเถิดเอ่ย มรดกของไทย รักไว้เถิดเอ่ย เราเป็นคนไทย รักกันไว้เถิดเอ่ย เชิญพี่น้องไทย มาเที่ยวจังหวัด ไปเที่ยวกันเถิดเอ่ย ประเพณีไทย สืบสานไปเถิดเอ่ย มานครนายกมีผลไม้มากมายให้เลือกซื้อนะคะทั้งเงาะ รักไว้เถิดเอ่ย ขึ้นชื่อลือชา เราเป็นคนไทย รักกันไว้
อ่าขอเสียงปรบมือค่ะ
ครับลำดับต่อไปนะ
ท่านทุนคำพันธ์นี่ถือว่าได้ร่วมงานอย่างนี้นี่นะ สามปีซ้อนละมาก็บุญหลายที่สุดละ ครั้งแรกครั้งทบิดจังหวัดน่านเออจังหวัดแพร่ปีกายน่าน ปีนี้ลพบุรี ปีหน้านี่ขอให้บุญหลายๆขึ้นไปนครนายก
ครับต้องขอขอบคุณพระท่านคำพันธ์อ่านลาวันนะครับ ครับลำดับต่อไปนะ